แล้วคุณแอร์ยังไงคะ
ก็อยากจะตามอยู่
เออ
ก็อยากกำลังแบบว่ากำลังจะตามคุณดิวไป เออดูฤกษ์ดูยามแล้วกำลัง้จะวางไข่เร็วๆนี้ค่ะคุณพี
เออ โอ โอ้ย
วางไข่
่
วางไข่
วางไข่เร็วๆนี้ ฝากอะเรียบร้อยแล้วเออ
อ๋อ
ก็คือเหลือแค่แบบว่า ตอนนี้อยู่ในกระบวนการของการเช็คแล้วแหละว่าที่เราผสมไข่ไปเป็นยังไงบ้างอย่างงี้ไง
เออ ยังไงทำ
ไม่ได้ธรรมชาติ
ทำไม
ไม่ธรรมชาติธรรมชาติได้ไงหน้าก็ไม่ธรรมชา
โอ้ย
ติ เออคุณพี่
ทำไมมันมัน
ไม่ต้องธรรมชาติเลย
มันไม่มีหวังเหรอธรรมชาติอ่ะ
แม่ไม่เอาลุ้นหน่อยเหรอ
ไม่ต้องลุ้นก็คืออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวบอกรับรองอาจอาจจะมีเซอร์ไพรส์ก็ได
เออ เออ plan
อยากได้แบบ
้
plan มันเออ
ไวๆอย่างเงี้ย
plan มันเมื่อไหร่
เออ
เร็วๆนี้ไหมเดือนนี้หรือ
เร็วๆนี้ขอไปเที่ยวอีก
อ๋อ
ขอไปเที่ยวอีกสักหนึ่งทริป
อ๋อ
อ่า
อ่ะสองทริปก่อนสองทริปก่อน
เออ
เออ
เรารู้สึกว่าเพราะว่าหลังจากที่สมมติเรามีกระบวนการทางวิทยาศาสตร์แล้วอะค่ะมันไม่สามารถแบบเดินเหินหรือไปเที่ยวต่างประเทศเพราะว่าในช่วงสามเดือนแรกเนี่ยมันเป็น
อืม อ๋อ
มันต้องฉีดเข้ามา
ช่วงที่แบบ
อืม
คือคุณหมอเขาก็กังวลว่าเผื่อมีอะไรฉุกเฉินอะไรอย่างเงี้ยจะได้มาโรงพยาบาลได้ง่ายกว่าอะไรแบบเนี้ย
ในปีนี้เนาะ
ไม่ทัน
ไม่ทัน
เออ
ทัน
ปีหนะคลอดปีหน้านะคะ
เออใส่ประมาณแบบปลายปีเออเพราะฉะนั้นก็จะเที่ยว
อ๋อ
แสดงว่าสองทริปนี้คือเดี๋ยวม้วนเดียวจบเลยเหรอสองทริปที่
ก่อน
ม้วนเดียวจบ
จะ
ใช่ก็เดี๋ยววันศุกร์นี้แล้วค่ะ
มวนเดียว
จะไปเกาหลีพาครอบครัวของทั้งสองบ้านเนี่ยไป
ค่ะ
อ่า
เที่ยวกัน สิบแปด คนเลย
เอา
อันนี้คือทริปใหญ่จัดให้แบบว่าคุณพ่อคุณ
เออ
คุณพ่อคุณแม่
แม่ก่อนครอบครัวที่บ้าน ส่วนอีกทริปหนึ่งก็อาจจะไปแบบแก๊งเพื่อนแก๊งเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยเผื่อจะได้แบบสวีทกัน
อ่า
เออ
เออ
เพราะว่าเอาตั้งแต่แบบว่าโควิดมาเราก็ยังไม่ได้มีเวลาแบบว่าได้ไปเที่ยวแบบสวีทสวีทกันเลย
อื
เออ
แต่ถ้าเกิดมันปุ๊บปั๊บธรรมชาติได้มาทำไงครับพี่
ม
ไม่หรอกไม่หรอก
อ๋อ เขาวางแผน
สักทริปหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ไม่หรอก
แสดงว่าวางแผนมาดีแล้ว
วางแผนอย่างดีคือทุก
อ๋อ
จัดสรรวันเวลาดีใช่ไหมแม่
อย่าง ถูกต้องคือเราแบบว่าพยายามแบบจัดเรียงแบบทุกอย่างแล้ว
เออ
แล้วเรารู้แล้วว่า ปีหน้าพอสมมติว่าท้องเสร็จสามเดือนเสร็จปุ๊บมีทริปเที่ยวแล้วนะ
อืม
อ่า
คือเราจะต้องเรารู้เราจะต้องวางแผนแล้วเพราะว่าหลังจากนั้นเห็นมีแต่คนบอกว่าแบบ
เออ
ลูกออกมาก็เดี๋ยวเที่ยวไม่ได้หรืออะไรอย่างนี้ไงเราก็เลยพยายามแบบจัดทำให้ทุกอย่างมันแบบลงตัวมากที่สุด
สรุปสรุปท้องนี้เอาชัวร์หรือเอาเอาเฮงเอาปังสำหรับลูกเนี่ย
สำหรับลูกเนี่ยก็ดูฤกษ์หมดแล้ว
อืม
ก็ใครก็ไม่รู้ก็มาบอกว่าแบบว่าคลอดปีหน้าช่วงดูนู่นดูนี้ดีอะไรอย่างเงี้ยเธอ
มันจะปัง
เออเออเออ
เคยอ่านใช่ไหม
เออ
ฉันก็แบบอุ้ยไล่อ่านใหญ่เลยอุ้ยตรงไหนเราต้องเริ่มวางไข่เมื่อไหร่นะอะไรอย่างเงี้ยก็คือ
โอ้โห
เออ
ศึกษาก็คือเอาหนาเพื่อความมั่นใจจริงๆมันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งนั่นแหละอะไร
เออ อ่
อันนี้เลือกเพศด้ว
อย่างเงี้ย
า
ยไหมครับ
เออ
โอ๊ยไม่ยังไม่อยากพูดเลยอ่ะ
อ๋อ
มันต้องจิ้มหน่อย จิ้มหน่อย
เออ มันก็จะไม่เดี๋ยวยังไม่บอกได้ไหมเอ
เออ
อเผื่อว่าแบบแบบมันมีอุบิเหตุใดๆไม่ได้แปลว่าใส่ไปแล้วมันจะอยู่อะไรอย่างงี้ถูก
เออ เออชายหรือหญิงดี
เอา
ไหม
คะ
ใช่ ก็อยากได้ทั้งคู่นั่นแหละ
อ๋
แสดงว่า
เออชายหรือ
เอา
อ
แช
แฝดไปเลย
ชายหรือหญิงก็ได้แต่ว่า เอ
เออ
อ ยังไงก็ต้องมียังไงก็ต้องสองเพศอยู่แล้ว
เออ
โอเครอรอข่าวดีเนาะ
เออ เราได้เลยค่ะเออ
โอเค ขอบคุณค่ะอาถ่ายรูป
ขอบคุณนะคะ
แฝดเลยเนาะที่เดียว
แอร์
อยากได้แฝด
อยากได้แฟร์
แต่ว่ามันไม่ได้แปลว่าแบบใส่สองแล้วจะได้สองไงใช่ไหม
จะได้มาเลยอืม